สวัสดี เอฟ ซี คอบอลและสมาชิกในครอบครัวเทพบอลของผมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับฟุตบอลค่ำคืนวันนี้น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับบุนเดสกันโชลาลิก้าลีกเอิงฝรั่งเศสลงทำขันกันครบเลยนะครับจัดให้เหมือนเดิมออเดิร์ฟหน้าช่อง สาม ตัวนะครับเอาไปแยกเน้นกันเมื่อวานนี้เราสรุปผลงานกันก่อนเมื่อวานนี้หน้าช่องไม่ดีจริงๆนะครับที่ให้ไปพรีเมียร์ลีกนะครับก็ไม่มาตามนัดครับวันนี้ผมจะจัดให้ทบต้นทบดอกอย่างแน่นอนผมดูบทวิเคราะห์วิจารณ์มาแล้วว่าสามทีมนี้น่าเลือกเชียร์มากที่สุดก็หยิบยกทั้งสามลีกมาให้เลยพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับกันโชแล้วก็ลาลิก้าสามลาลิก้าสเปนนะครับในสามคู่นี้สามทีมนี้น่าเลือกเชียร์แต่ก่อนจะไปครับยังขอฝากครอบครัวไว้ก่อนเลยเมื่อวานนี้ถึงหน้าช่องไม่มาในครอบครัวครับตัว วี พี อย่างลิเวอร์พูลมาทั้งหมดเลยแล้วก็ฟุตบอลตอนเย็นครับ over over score เต็มเวลาก็แตกถึงสองตัวนะครับสำหรับผมที่ให้ไปในครอบครัวเทพบอลใครที่อยู่ในครอบครัวเป็นสมาชิกกันอยู่ตามทั้งวันทั้งคืนทั้งบอลสดนะครับแนวทางบอลสดแนวทางฟุตบอลเอเชียฟุตบอลยุโรปยังไงเราบวกทุกวันอยู่แล้วบวกมากบวกน้อยมันอยู่ที่วันฉะนั้นเชิญชวนครับทุกท่านที่ดูคลิปคลิปนี้อยู่นะครับเราต้องการเข้าครอบครัวกีฬาที่มีความมั่นคงให้ครับเชื่อถือได้ให้นะครับและที่สำคัญมีความแม่นยำให้เข้ามาในครอบครัวเทพบอลได้เลยนะครับไม่ต้องลังเลที่จะเข้ามาครับเพราะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเข้ามาดูผลงานกันก่อนถ้าไม่ดีออกได้เลยเพราะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างที่ย้ำไปนะปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์ผมมีคำอธิบายเล็กๆอยู่นะครับทำตามนั้นคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันมารับแนวทางดีๆก่อนใครในทุกๆวันครับครบทุกคู่ครบทุกลีกถ้าอยากได้การแนวทางฟุตบอลสดแนวทางฟุตบอลเจ็ดสีฟุตบอลเอเชียฟุตบอลยุโรปเราจัดให้กันทั้งหมดครบจบในที่เดียวเลยนะครับเชิญชวนเข้ามาเป็นเพื่อนกับสปอนเซอร์ของผมมั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งเป็นสมาชิกของตัวผมครับมีปัญหาทุกอย่างผมจัดการให้ทุกกรณีเลยนะครับวันนี้คัดมาแล้วสามทีมจะเลือกเชียร์ทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับ คู่แรกนะครับเรามากันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับเรามาที่เอติฮัดสเตเดียมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธครับคู่นี้ก่อนเกมซิตี้อันดับที่แปดของตารางครับส่วนบอร์นมัธอันดับที่สองตารางพรีเมียร์ลีกณตอนนี้นะครับคิกออฟเวลาห้าทุ่มครึ่งบ้านเราเพราะความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าทางด้านของซิตี้ครับเปิดบ้านได้เปรียบบังคับชนะขาดสองประตูขึ้นไปนะครับกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับหนึ่งประตูทำได้เพียงแค่หูแหว่งนะครับทั้งคู่เจอกันมาในเกมที่แล้วเป็นซิตี้เปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธมาสามประตูต่อหนึ่งครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังในทุกรายการของทั้งคู่ครับอย่างซิตี้ฟอร์มดีครับห้าเกมหลังทุกรายการครับชนะสี่แล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีเลยส่วนบอร์นมัธก็ดีเช่นเดียวกันนะครับห้านัดหลังไม่แพ้ใครครับเสมอสามแล้วก็ชนะสองเกมถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าถิ่นซิตี้ครับวันนี้มาในระบบเดิมครับ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ตัวผู้เล่นบาดเจ็บมีเพียงแค่ตัวเดียวคือโรดี้นอกนั้นพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเลยวันนี้นำทีมโดยเออร์ลิงฮาแลนด์พร้อมลงสนามในค่ำคืนวันนี้ทั้งฝั่งของบอร์นมัธทีมเยือนวันนี้จะขาดตัวผู้เล่นเดิมๆครับเจ็บก่อนหน้าอยู่แล้วอย่างพวกครับเอเนสอูนาวพวกนี้ครับอีวานิซอนครับที่มีการบาดเจ็บแล้วก็เดวิดบุ๊กครับมีการบาดเจ็บนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเหมือนกันวันนี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับวันนี้นำทีมโดยทางด้านของจัสตินไทเวิร์ดพร้อมลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันผมชอบที่บอร์นมัธทีมเยือนมากกว่านะครับจริงอยู่ซิตี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านอยู่แล้วนะครับต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองคุณภาพนักเตะนะครับระบบทีมก็ดูดีกว่าทางด้านของบอร์นมัธอยู่พอสมควรแต่มองว่าฤดูกาลนี้บอร์นมัธยกระดับทีมดีขึ้นมากเลยนะครับหลังอันดับที่สองของตารางถือว่าไม่ธรรมดานะครับผมคิดว่า วันนี้นะครับเต็มที่ซิตี้ชนะไม่เกินหนึ่งประตูแน่นอนด้วยระบบทีมของบอร์นมัธดูดีขึ้นครับเล่นเข้าขารู้ใจและทำทีมได้ดีมากสำหรับอิลาโอล่านะครับมองว่าวันนี้บุกไปมุมเสมอมีด้วยนะครับแต่ถ้าแพ้ผมคิดว่าแพ้ไม่เกินหนึ่งประตูฉะนั้นครับเชียร์ทางด้านของบอร์นมัธไปไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ คู่ที่สองนะครับเรามากันที่ศึกลาลิก้าของสเปนกันนะครับเราไปที่สนามโอลิมปิกหลุยส์คอมปานีครับบาร์เซโลนาครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเป็นทางด้านของเอลเช่ครับคู่นี้ก่อนเกมบาร์ซ่าอันดับที่สามของตารางครับส่วนทางด้านของเอลเช่อันดับที่แปดของตารางลาลิก้าณตอนนี้นะครับคิกออฟเวลาเที่ยงคืนครึ่งบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าบาร์ซ่าเปิดบ้านได้เปรียบครับบังคับชนะสองประตูขึ้นไปนะครับกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับสองประตูเฮหนึ่งมุมสามประตูคือเฮเต็มนะครับทั้งคู่เจอกันมาในบ้านเอลเช่ในเกมล่าสุดครับก็เปิดบ้านพ่ายกับบาร์ซ่ามาศูนย์ประตูต่อสี่นะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังในทุกรายการของทั้งคู่ถือว่าบาร์ซ่าฟอร์มตกลงมาพอสมควรครับก็ชนะเพียงแค่สองเกมแล้วก็แพ้สามเกมในห้าเกมหลังสุดของพวกเขาทุกรายการทั้งฝั่งของเอลเช่ครับห้าเกมหลังก็นะครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งถือว่าฟอร์มอยู่ในระดับกลางๆวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าถิ่นนะครับจะมีตัวติดโทษแบนหนึ่งตัวคือเปดี้ครับแล้วก็มีตัวที่เล่นบาดเจ็บก็มีกาปี้กาบี้นะครับอังเดรเตเกนและลาฟินยาครับมีการบาดเจ็บนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับวันนี้มาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดิมครับวันนี้นำทีมในทางด้านของเฟรันโตเลสครับลามินยาเมาก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามทั้งฝั่งของเอลเช่ทีมเยือนครับวันนี้ตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือตัวติดทดแบนไม่มีสักตัวเดียวเลยพร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามครับมาระบบ สาม ห้า สอง เหมือนเดิมครับวันนี้นำทีมโดยอาวโลโรดิเกสครับพร้อมลงสนามในค่ำคืนวันนี้แนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันผมชอบที่ เอฟ ซี บาร์เซโลนาครับวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในถิ่นของตัวเองด้วยนะครับแล้วระบบทีมทุกอย่างแล้วคุณภาพนักเตะบาร์ซ่าดูเหนือกว่านะครับถึงแม้ฟอร์มช่วงหลังอาจจะ drop ลงมาแต่วันนี้ยังไงต้องระเบิดฟอร์มอย่างแน่นอนนะเพราะล่าสุดก็พ่ายกับเรอัลมาดริดในเอลกลาซิโกมาด้วยวันนี้ต้องการแต้มจริงๆนะคิดว่านะครับเล่นวันนี้นะทางด้านของฮาเซนฟิกน่าจะวางแผนให้ลูกทีมเน้นเต็มกำลังนะครับก็เปิดเกมบุกตั้งแต่นาทีแรกยันนาทีสุดท้ายแน่นอนคิดว่าชนะขาดได้ถึงสองประตูฉะนั้นครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ของบาร์เซโลนาไปไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ คู่ที่สามนะครับปิดท้ายสำหรับเอาเดิร์ฟหน้าช่องในวันนี้มากันที่กันโชซีอาอิตาลีเราไปกันที่ซานซีโร่ครับเอซีมิลานครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมีทางของโรม่าครับก็เป็น big match ด้วยนะครับคู่นี้ก่อนเกมมิลานอันดับที่สี่ของตารางครับส่วนโรม่าอันดับที่สองตารางกันโชนะตอนนี้นะครับคิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่ามิลานเปิดบ้านได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาก็เฮก็ยิ้มกันได้แล้วนะครับเจอกันมาในเกมล่าสุดครับเป็นทางด้านของโรม่าเปิดบ้านเฉือนมิลานมาสามประตูต่อหนึ่งนะครับในเกมล่าสุดที่เจอกันมาครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังในทุกรายการของทั้งคู่ครับอย่างมิลานถือว่าฟอร์มดีห้าเกมหลังนะครับไม่แพ้ใครครับชนะสองเสมอสามถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีส่วนโรม่าก็ดีเช่นเดียวกันนะครับชนะสามแพ้สองเกมในห้าเกมหลังสุดก็ถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีณตอนนี้นะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าถิ่นนะครับของกุนซือทางด้านของอัลเลกีนะครับวันนี้ตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็มีตัวเดิมครับพวกทางด้านของลาบิโอครับมีการบาดเจ็บคริสเตียนพูลิซิชนะครับแล้วก็ ซานดิเอโก คิมิเนสครับมีการบาดเจ็บนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับวันนี้มาในระบบเดิมครับสาม ห้า สองครับวันนี้นำทีมโดยทางด้านของราฟาเอลเลอาพร้อมลงสนามในค่ำคืนวันนี้ทั้งฝั่งของทีมเยือนอย่างโรม่านะครับของกุนซือกัสเปเรนี่นะครับก็ตัวผู้เล่นบาดเจ็บมีตัวเดิมๆครับอย่างทางด้านของอันเคนโยนะครับมีการบาดเจ็บครับเอโดอาโดเจ็บแล้วก็กองหน้าอย่างเอแวนโฟกุสันครับมีการบาดเจ็บนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับวันนี้ก็นำทีมโดยทางด้านของเปาโลดิวาร่าครับมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เช่นเดิมแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันผมชอบที่เอซีมิลานเจ้าถิ่นมากกว่านะครับปีนี้ยกระดับผลงานได้ดีขึ้นพอสมควรเลยตั้งแต่อารากีเข้ามาคุมทีมนะครับมองว่าวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยได้เล่นในซานซีโร่ครับยังไงได้เปรียบอยู่แล้วคุณภาพนักเตะสูสีคู่ขี้กันอาจจะเหลื่อมกว่าด้วยซ้ำไปสำหรับเอซีมิลานมองว่าเล่นในถิ่นตัวเองวันนี้บทกันไปบทมาคิดว่ามุมชนะเป็นของมิลานอย่างแน่นอนนะฉะนั้นครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ของเอซีมิลานไปไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับสรุปสามทีมหน้าช่องนะครับวันนี้เอาไปแยกเน้นจัดหนักกันครับเลือกเชียร์ทั้งของบอร์นมัธนะครับบาร์เซโลนาและปิดท้ายด้วยเอซีมิลานครับสามทีมนี้แยกเน้นเห็นผลกำไรทบต้นทบดอกของเมื่อวานอย่างแน่นอนผมรับประกันนะครับและสุดท้ายฝากไว้นะครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ที่ผมให้กับทุกคนหน้าช่องครับให้ด้วยเหตุผลฟุตบอลนะครับข้อมูลฟุตบอลเรามีความน่าจะเป็นของเกมนั้นๆครับไม่ใช่เราเปิดคลิปมาครับทำคลิปแบบว่าชี้ทีมนู้นทีมนี้ทำคลิปแบบนั้นไม่มีข้อมูลแบบนั้นผมไม่ทำอย่างแน่นอนผมให้ด้วยข้อมูลความน่าจะเป็นซึ่งผมมีบทวิเคราะห์วิจารณ์ให้รับชมรับฟังเมื่อสักครู่นี้ฝากกันไว้และฝากไว้สุดท้ายเลยครับเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องทีเด็ดอยู่ในครอบครัวเทพบอลครับฟุตบอลเจ็ดสีฟุตบอลเอเชียฟุตบอลยุโรปเราพร้อมจบครบในที่เดียวให้แนวทางกันที่เดียวที่นี่เลยนะครับในครอบครัวเทพบอลปัดขวาครับใต้รูปโปรไฟล์มีคำอธิบายเล็กๆอยู่ทำตามนั้นคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันรับแนวทางดีๆก่อนใครในทุกวันอย่างแน่นอนนะครับค่ำคืนวันนี้ผมขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ